ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเบสครับผม
ครับสวัสดีครับ ต้องบอกชื่อเดี๋ยว
ไม่รู้อ่ะกูพูดตามรายการที่กูพูดไปกี่รายการแล้วตั้งแต่อันแรกแล้ว
อ่าชื่อคิงชื่อพลครับ
เออเนี่ย
<laughs> ก็วันนี้ <coughs> เราจะมาใช้คำว่าไง react ปะ <laughs> react คลิปไปเที่ยว <laughs> ไม่ใช่หรอกคือตอนทุกคนอ่าเดี๋ยวขึ้นคลิปนี้ก่อนปุ๊บเอ้ยเดี๋ยวจะขึ้นเป็น
เดี๋ยวคลิปไปเที่ยวคือ
สาม ดี นี่คือคลิปนี้คลิปนี้เออมันเป็นคลิปที่เราสอนถ่ายทางช้างเผือกนะครับผมก็เราได้ถ่ายเบื้องหลังเก็บไว้ด้วยก็คือขั้นตอนการกว่าที่เราจะได้คลิปทางช้างเผือกขึ้นมาเนี่ยขึ้นเออลำบาก
ลำบาก อ่า
ลำบากขนาดไหนก็
<laughs> งานง่าย
งานง่าย <laughs> เออนั่นแหละกูกูนั่งตัดกูเจอคำนี้เพียบเลย <laughs> งานง่ายๆเลย
ๆงานง่าย
งานง่าย
<laughs> ก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูแบบเพราะไม่ใช่หรอกเราถ่ายฟุตมาไม่ค่อยมันมันโดดไปก็เลยเราเราจะมานั่งดูคลิปด้วย
ๆคือมานั่งพูดนั่งรีวิวนั่งเปิดตัวอะไรอย่างงี้
เออ ใช่ก็เลยเดี๋ยวเอาเลยเนาะ
เอาเลยดีกว่า
ว่าเดี๋ยวตัดมาแล้วแต่ใส่เพลงใส่แล้วแต่ว่ายังไม่ใส่เอฟเฟกต์อะไร แม่งโคตรเหนื่อยนั่ง <laughs> อันนี้เป็นในนี่นะไอ้ทางขึ้นอันนี้ก่อนถึงบ้านกลางเนี่ยจำได้
คืออันนี้จำได้คือแบบ
ถ้าเกิดเราจะไปพะเนินทุ่งอ่ะเราต้องผ่านบ้านกลางแคมป์บ้านเอ่อแคมป์บ้านกลางบ้านกลางแคมป์นั่นแหละมันเป็นเหมือนแบบว่า บ้านกลางแคมป์น่ะรถรถแบบว่ารถทั่วไปขึ้นได้พวกรถรถใช้ในเมืองพวกแจ๊ส เบนซ์เอ่ออะไรพวกเนี้ยมันขึ้นได้
ๆแบบที่ไม่จำเป็นต้องมี โฟร์ wheel
เออที่ที่เป็นต้องมีขับสี่นะแต่ถ้าเกิดขึ้นพะเนินทุ่งมันจำเป็นต้องมีขับสี่นะครับผม
อันนี้มันเหมือนตรวจแบบว่าตรวจคร่าวๆใช่ไหมว่าอันไหนมันขับสี่
ใช่ตรวจคร่าวๆว่าแบบว่านี่เขาให้เฉพาะรถที่มีขับสี่ขึ้นอย่างเดียวเท่านั้นแต่ผมก็เป็นเอเวอเรสต์รุ่น รุ่นเก่า <laughs> ก็มีมันยังมีขับสี่อยู่นะจะได้ใช้คุ้มหน่อยเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างบนเลยเดี๋ยวไป
อื้อหือ
นี่เป็น แอ่งน้ำงั้นมันจะมีสามแอ่งอ่ะว่า
ไอแหล่งน้ำมันเนี่ยมันคือแบบอะไรวะทางทางแม่งอ่ะแม่งดูเหมือนสบายแต่พอเริ่มเจอเนี่ยคือแม่งเหมือนเป็นบททดสอบแรกของเราแล้ว
ใช่เออมัน
แบบ
อ่ะ
ทางแม่งเริ่มจะ
เริ่มอันนี้คือแบบเซิร์ฟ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 
คือแบบลองเชิงหน่อยลองเชิงหน่อย
อันนี้เราไปช่วงนี่นะช่วงกุมภานะก็คือหนึ่งกุมภาพันธ์ผมจำได้แม่นเพราะว่า <coughs> มันคือที่หนึ่ง <coughs> คือเราไปช่วงหน้าหนาวมันพวกพวกทางมันจะไม่เหมือนช่วงช่วงหน้าฝนหน้าฝนน่าจะหนักกว่านี้อีกนะ
แต่อยากลองไปหน้าฝนนะแต่ว่าเขาบอกว่าเวลาขึ้นเขาหน้าฝนมันขึ้นยาก
ใช่ มันต้องใส่ยาง เอ ที อ่ะอันนี้ผมรถผมใช้ยาง เอช ที นะยาง Highway Terrain มันวิ่งในเมือง แต่มันก็พอใช้ได้อยู่มันพอขึ้นได้แล้วผมเอายาง เอช ที ขึ้นเขานะ <laughs> ไปเปิดขับสี่นะ
เปลี่ยนเปลี่ยนใหม่เพื่องานนี้
ใช่เออเรื่องจริงก็เปลี่ยนแบบเพื่องานนี้เลยนะ
โอ้
ทำทีสิบสองหมื่นอ่ะ <laughs> นี่มันอีกแอ่งหนึ่งมันมีสามแอ่งนะจำได้อยู่ แล้วก็พวกระหว่างทางเนี่ยมันจะมีพวกผีเสื้อใช่มีผีเสื้อมีพวกสัตว์ป่าตอนนั้นเราเจอตัวอะไรวะ หมีก็เจอปะเอ้ยแต่หมีเราเจอบนเขานี่
เราเจอลิง
ถ้าหมีเราเจอบนเขา
เราเจอลิง
ในระหว่างทางใช่ไหม
เราเจอลิงไม่ถ้าถ้าลิงอ่ะกลับ
ถ้าลิงมันขากลับ
เออแสดงว่าขากลับก็อาจจะเอ้ยขาไปก็อาจจะเจอเราเจอลิงเจอแล้วก็สิ่งที่อันตรายมากที่สุดคือห้ามอยากห้ามขับรถเหยียบผีเสื้อ
ขากลับจะเจอลิง
จำได้ปะ
จำได้
<laughs> แม่งกูต้องขี่โอ้ยเหี้ยแม่งขี่โอ้ยเหี้ยเอ้ย
แต่แต่ปัญหาคือเราหลบพยายามหลบผีเสื้อนะแต่ผีเสื้อ
แม่งวิ่งแม่งวิ่งมาชนรถเออ
มันวิ่งเข้าหาเราแทน
ก็ไปก็ไปเปิดดูแม่งนับได้สี่ห้าหกตัว
ทำให้
ไม่บางทีเขาอาจจะลอดใต้ท้องไง
เออใช่ใช่
เราได้ของแต่บางทีไม่ผ่าน
บางทีก็นะก็ไม่รอด
เราไม่ได้เหยียบ
คือทางในคลิปอะถ้าดูถ้าดูในคลิปแบบเนี้ยมันจะดูเหมือนแบบ
ไม่ได้ดูเหมือนง่าย
มันมันจะดูสดใสแต่ถ้าเราลองไปเกลี่ยสีนิดนึงอะมันจะเป็นแบบเนี้ย
ให้กูเกลียร์ยังไง
เนี่ยลำบากคนตัดต่ออีกแล้วเฮีย
ไม่ <laughs> ไม่ ให้กูเกลี่ยยังไงก่อนขึ้นเป็น footage ไหมว่าแบบว่าจะเจอเอ้ยแต่ footage ที่แบบเอ้ยมันมีในคลิปอยู่เออมีในคลิปอยู่
อืม คือเป็น footage แต่งสีเป็นเหมือนหนังผี
เฮ้ยนี่มุมโดนมุมโดน
มุมโดนบาย ดี เจ ไอ Action
ใช่
นี่มุมนี้มุมนี้ อันนี้เป็นอุปกรณ์ของใครครับ
โอ้โหเองครับ มุมนี้มุมหากิน
คือ
เออ
คือเล่าหน่อยว่าไอ้เบื้องหลังถ่ายซีนนี้มึงเลยทำไงเนี่ยถึงได้เนี่ย
คือที่ซื้อมาเนี่ยมันเป็นซื้อแบบ combo ไงมันจะมีไม้ยืดยืดอะเหมือนไม้เซลฟี่อะผมยืด
ไม่เอาไม่ได้เอามาด้วยใช่ไหม
ไม้เซลฟี่แล้วก็ยืดแล้วก็วิ่งไปแบบนี้เลย
เออ ยืดสุดอะ
วิ่งมาทำเงี้ย
เออแล้วก็เดินขึ้นอย่างเงี้ยนะ
นี่เห็นในคลิปนั้นเรามีสามสี่คนนะอีกคนอันนี้อันนี้มันเป็นโควิดอยู่อันนี้มัน
สี่
<laughs> อันนี้อันอันนี้ติดลักกี้อยู่
สี่คน สี่คนคือสองคนที่นั่งข้างหลังอ่ะ
สองคนหลังป่วย
คนหนึ่งเป็น คนหนึ่งเป็นทอมซินคนหนึ่งเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้
เป็นไข้หวัดมั้งเป็นไข้อะไรไม่รู้
คนหนึ่งเป็นไข้หวัดเออคนหนึ่งเป็นทอมซินคนหนึ่งเป็นไข้หวัด
หลังกลับจากมาปุ๊บหนักกว่าเดิมอีก เฮ้ยเราลืมเล่าหรือเปล่าว่าทำไมถึงเราถึงต้องถ่ายเนี่ยเราถึงคือทำไมถึงเกิดมาเป็นคลิปเนี่ย
เออเราเล่าก่อนดีกว่าอะ
เพราะว่าตอนนั้นในวันที่ จำไม่ได้วะก็เป็นเป็นเดือนธันวาคมปีหกเจ็ด
เอาง่ายๆมันคือการทำนำเสนอทีสิส
เออมันคือทำเสนอโปรเจกต์จบนะเออใช่พวกผมเรียนกันนิเทศ <laughs> ก็เลยก็เลยคือแบบว่าตอนนั้น
เอ้ย เอ้ยอย่าลืมอย่าลืมเรา
โปรเจกต์
เราเรียนสาขาอะไร
สาขาวิทยุและโทรทัศน์ครับ
ไม่มี
ยอพูดพร้อมกันนวัตกรรมการสื่อสารดิจิตอล
สื่อสารดิจิทัล
พูดทุกคลิปไอ้เหี้ยคลิปที่แล้วกูยังพูด
แต่จริงๆแล้วอะมันไม่ใช่สาขานะเว้ย มันคือหลักสูตร
มันเหมือนหลักสูตรเออหลักสูตรหลักสูตร
เออหลักสูตรกลุ่มเออกลุ่มวิชาชีพนะ
สาขาไม่มี
กลุ่มวิชาชีพ
กลุ่มวิชาชีพนวัตกรรมการสื่อสารดิจิตอลที่นี่เราก็ยืมเราก็ยืมห้องสตูเขาใช้เหรอก็รอรอรอเรียนจบนั้นไม่รู้จะไปถ่ายที่ไหนแล้วนะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวไอ้คลิปผลงานผมโทรบอกก่อนเฮ้ยมึงตัดคลิปผลงานเสร็จยังเนี่ยอ๋อมึงเหลือใส่เทคแต่มึงรำมาสองอาทิตย์แล้วนะเพื่อนเทคมึงอะโอเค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 
นี่คุณดูเรื่องอะไรอยู่ครับเนี่ย
รีบๆหน่อยรีบๆหน่อยกัน
นี่ไปแล้วก็เลยเสนอเป็นถ่ายทางช้างเผือกเป็นมันเข้าทางผมไงสายกล้องสายกล้องสายถ่ายดาวก็มีผลงานคือตรงนี้
กู
คือนี้คือ สาม ดี สาม ดี ก็เลยมาเป็นคลิปนี้แล้วก็เลยตอนแรกว่าจะถ่ายแค่นี้ แบบว่าเป็นบรรยากาศตอนขาขึ้นหน่อยแม่งทางแม่งสวยก็เลยถ่ายแม่งเป็น vlog แม่งเลย <laughs> สุดท้ายถ่ายไม่ครบเลยต้องมานั่งพูดอย่างนั้นนะ <laughs> ช่วงนี้มันก็ไม่ไม่ค่อยมีมากก็เป็นทางขึ้นเขามันจะมีทาง
เอ่อขออนุญาตนะครับสำหรับคนที่บอกว่างานเพื่อนผมง่ายครับจากการ
ง่ายเหรอง่าย ตอนนี้เราถึงเขาพะเนินทุ่งแล้วนะครับก็ ตอนนี้เรากำลังเราเช็คอินเรียบร้อยแล้วเช็คอินได้ปะใช้คำนี้ได้ปะ
ใช้คำว่าเรา
ก็ไปดูเต็นท์มาอะไรเงี้ยไปดูของปุ๊บแล้วก็
เราเออเราไปดูเต็นท์มา
รถจอดแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูที่เออที่ชมวิวนั่นแหละเออไปเถอะไป
จุดชมวิวร้อยห้าสิบกิโลเมตร
จุดชมวิวเขาพะเนินทุ่ง
เขาบอกอีกร้อย
<laughs> อ๋ออีกร้อยห้าสิบกิโลเมตรไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ เออถึงอันนี้คือถึงแล้วเอ้ยอันนี้ <laughs> อันนี้จอดได้ปะ วันที่มันจะแบ่งอ่ะมันจะแบ่งซ้ายซ้ายเนี่ยไปนี่เอ้ยซ้ายเนี่ยไป ไปจุดชมวิวจุดชมวิวเขาพะเนินทุ่ง
อ๋อ
แล้วขวาเนี่ยมันขึ้นว่าร้อยห้าสิบกิโลเมตรเอ้ยร้อยห้าสิบเมตรเออ
เนี่ยร้อยห้าสิบเมตรเป็นอะไรที่โคตรไกล
แล้วเราไปทางไหนไหมเราไปขวาไม่ยอมไปซ้าย <laughs> แม่งเดินกันแบบหอบเครือกๆไอ้เหี้ย
ก็เราอยากรู้ไงว่าแบบว่าถ้าถ้าไปถึงตรงนู้นไม่มีอะไรบ้างไง
ไม่คือ
เออ
ไปถึงนั่นน่ามีเอ้ยแต่ว่ามันน่าจะมีเป็นบ้านพักปะ
ใช่มีบ้านพักไม่รู้เป็นของเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
แต่ว่ามันก็มีคนไปนั่งอยู่ตรงนั้นเยอะอยู่นะ
ไปประมาณสองปีนะครับว่าเดี๋ยวอีกสองปีผมมานะรอผมไปบีไปขี่ก่อนใช่ใช่
คือประเด็นคือแล้วกูเป็นคนที่ไม่สบายด้วย
มันก็เก่งเกินเฮีย
เราไปกันอยู่สองคนแต่เอาเขาไม่สบาย
เขาก็ ไม่เขาอะเก่งเกินจำไม่ได้เนี่ยสองปีแต่เขาเก่งเกิน
ตอนแรก ไม่แล้วเขาก็ตั้งทิ้งไว้สองปีเลย
อ๋อเขาตั้งทิ้งไว้ให้สองปีเลย
ใช่ใช่
เอส
มีที่แบบว่ามีที่แบบว่าใช้ไม่ค่อยได้อะ
สีเขียวเนี่ยของจริงแต่พอไปสวนผึ้งแล้ว นั่นแหละ เหมือนกูไป
นี่มามาด้วยปะเนี่ย
ไอแต่มามามาแค่เสียงไอ
เสียงไอ้กระเสียวเสียงไอ้ แย่ว่ะ โอ้เหี้ย
เสียดายทีไม่ได้มาด้วยเฮียเหมือนแม่งจะบอกว่าก้อนควยแล้ววะนี่เฮียอะไรวะเนี่ยต้นควยแล้วมั้ยเนี่ยตลอดแน่นอน
เอาเทปปิดปากมาไว้
เออ เออเทไม่พอนะเอาส้นติดอุดปากแม่งเลยดีกว่า เดินแม่งโคตรตอนวันวันนั้นจำได้แม่งโคตรเหนื่อยแล้วพอแต่พอไปมันวิวมันคุ้มนะมันสวยนะจริงๆอะ แต่ไปครั้งหนึ่งสวยเหมือนกันแต่ประหยัดเวลากว่าประหยัดแรงด้วย
เดี๋ยวไอ้จุดชมวิวอ่ะมันจะมีตอนกลางคืนอันหนึ่งอะที่เป็นอีเวนต์เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกผมจะเล่าให้ฟังว่าผมไปเจออะไรมา
อันนี้แหละทำให้อยากมาเล่าคลิปนี้แหละ
อันเนี้ยของดี
ไม่แต่ว่าแต่ว่าเราไปอ่ะมันก็มีคนไปกับเราด้วยนะ มีคนเดินกับเราไหม
เขาอาจจะไม่รู้เขาอาจจะไม่รู้เหมือนเรา
มีคนเดินกันไป ก็นั่นแหละพอเราไม่รู้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันไง
เพราะเราไม่รู้ เพราะเราไม่รู้เขาไม่รู้เท่ากับไม่มีใครผิด
เออ
ไม่แต่แต่ว่านะถ้าเราไปสักเย็นๆกว่านี้นะนิดนึงอ่ะแบบพระอาทิตย์กำลังตกอ่ะ
สัมภาษณ์แต่ละคน น่าจะสวยนะ เออ
มันจะเป็นจุดที่โอเคเลยนะเพราะว่าจุดที่จุดที่ตรงได้มรดกโลกอ่ะตรงนั้นก็จะเป็นจุดที่พระอาทิตย์มันตกพอดีใช่ป่ะ
ใช่
แล้วเราจะเห็นพระอาทิตย์ตกใช่ป่ะแต่กูว่านะถ้าเราอยู่ตรงเนี้ยแล้วพระอาทิตย์ตกอ่ะมันน่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ดีนะ
แล้วคนไม่น่าเยอะด้วยแหละแล้วก็จะไม่มีใครมาบังกล้อง
อืม ถูก
<laughs> จำได้แม่นเลย
จำได้แม่นเลยโคตรสุดยอดอะภาพนั้น
ถูก
ตอนนั้นเราอ๋อลืมบอกว่าเขาพะเนินทุ่งอ่ะเขาให้ขึ้นได้ประมาณ ตอนนั้นลงใช่
ขึ้นเป็นรอบอ่ะแต่ส่วนใหญ่ก็เขาก็เป็นรอบหมดนะ
มันเหมือน โอเคขอโทษ <laughs> เอางั้นงั้นไอ้พนันทุกเขาให้ขึ้นเจ็ดโมงถึงเก้าโมงอันนี้ขาขาขึ้นนะรอบแรก แล้วก็ลงนะคือเก้าโมง ถึงกี่โมงไม่รู้วะแล้วก็ขาขึ้นรอบบ่ายก็จะเป็น บ่ายหนึ่งถึงบ่ายสามแล้วก็ตอนนั้นก็คือลงเราถึงตอน น่าถึงตอนนี้เนี่ยถึงประมาณบ่ายสามมั้งบ่ายสองบ่ายสามประมาณนั้น ดูสนสารกูอ้วนชิบหายเลย
แล้วเนี่ย
อ้วนอยู่
แต่จริงๆอ่ะสิ่งหนึ่งที่แบบว่าเราอะเพิ่งจะไปกันครั้งแรกใช่ไหมมันเลยทำให้เราไม่ได้เตรียมตัวอะไรสักอย่างเลย
เราไม่รู้อะไรเลย
เออว่ะอันนี้จริง
เออเรื่องเนี้ยเราควรจะพูดกันเรื่องที่แบบว่าการการเตรียมตัวอย่างเช่นหนึ่งก็คืออย่างเห็นที่เต็นท์เห็นเห็นเต็นท์อื่นทำก็คือเขาจะแบกพวกกับข้าวมาทำกันข้างบน
เขาจะ เอ่อพวก ใช่พวกเตาเตานี่เอาขึ้นมาได้ปะจำไม่ได้แล้ว
เออ น่าจะได้นะ
เออ
น่าจะได้พวกเรา
เป็นเตาพวกเตาปิกนิกเตาแก๊สเตาแก๊สแบบแก๊สกระป๋องอะไรเงี้ยน่าจะเอาขึ้นไปได้
อืม ใช่
แต่ถามว่าพวกเราไปไหม
ไม่เอาไปแต่กล้อง
ไม่มี
เรามีของกินไหมพูดแบบนี้ดีกว่า
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีไม่มีเฮียเลย
ไม่มีเราเน้นซื้อกินไหม
ไม่ไอของกินอ่ะไม่เท่าไหร่ถ้าเรามีเงินอ่ะมันจะอยู่ได้แต่เราไม่มีเงินสดเลย
ไปซื้อ เงิน
ใช่เออเรา
มีแต่เงินโอนเงินสดแม่งยังไม่มีเลย
เออแล้วอันนี้อยากจะแบบเตือนคนที่ไปอุทยานนิดนึงนะ เงินสดจำเป็น
ต้องพก
ใช่อันนี้จำเป็น
จำเป็นสุด
พกแม่งเยอะๆเลยอ่ะพกเยอะเท่าไหร่ที่เท่าที่จะได้อ่ะ
จริง เพราะว่า ถึงแม้โลกนี้อาจจะแบบว่าใช้สแกนได้เป็นส่วนใหญ่แต่ว่ามีตังค์สดอะมันอุ่นใจกว่า
เออ
ๆไม่แต่ว่าจริงๆอ่ะจริงๆเราก็มีนะเว้ยเรามีตั้งหลายร้อยเลยนะเว้ยตอนก่อนจะขึ้นไปอ่ะแต่พอดีเราไปเสียตั้งแต่ค่าด่านแล้วไง ด่านอ่ะมันจ่ายมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการขึ้นด่านด้วยมันมีทั้งค่าคนและค่ารถลงขึ้นไปใช่ปะล่ะมันเลยทำให้แบบว่าเราอ่ะใช้เงินเงินสดส่วนนั้นไปเราก็ลืมคิดว่าข้างบนอ่ะก็ต้องใช้เงินสดอีกเหมือนกัน
แม่ง เออ
ก็เลยทำให้แบบว่า เราหมดกับค่านั้นไปแล้ว
แต่อย่างน้อยมันยังดีอย่างที่มันแบบว่านานๆทีเน็ตมันยังมามันยังพอสแกนได้อยู่นะจริงๆ
เฮ้ยตอนนั้น
ไม่เคยเขามีให้สแกนเลยแต่ไม่มีเน็ตให้กูสแกน
ใช่ ไม่ไม่คือเน็ตเน็ตอะมันจะมาแต่พอที่เวลาเราใช้จริงอะ
อย่าเอ้ยอย่าใช้เขาอย่าใช้คำว่าเน็ตใช้คำว่าสัญญาณดีกว่าเออเพราะเน็ตเราเติมได้แต่สัญญาณมันคือแบบไอ้นี่ไง
อืมใช้คำว่าสัญญาณ คือตอนที่เราจะไปจ่ายตังค์อะสัญญาณไม่มาแต่พอแบบอารมณ์แบบกินอะไรเสร็จแล้วไม่มีอะไรทำแล้ว
ไปนั่งเล่นอ่ะแม่งมาเต็มมาแรงเลยนะ
สัญญาณมา
แต่เราต้องขอบคุณนี่นะคุณอุทยานของเอ่อพนักงานอุทยานอ่ะเพราะว่าเราอะไปขอเงินสดจากเขาเราขอสแกนเขามาเพื่อเพื่อประทังชีวิตในการกินข้าว
เออเราไปแลกเงินกับเขามา แต่ลองสแกนดิสแกนดิ
ครับ
อะไรอ่ะ
ถ้าดูคลิปนี้อยู่ขอบคุณครับ
เออของครับผม
ขอบคุณครับ
ทีสิบผมหลายร้อยวิวได้ของพี่นะ โอเคไปต่อเดี๋ยว
เออคนดูกี่วิวคนดูกี่วิว
สามร้อยเจ็ดสิบสี่
ขอบคุณครับ
นี่ไง
อันนี้แหละทางแยกตรงนี้แหละที่ว่าขวามันจะไปลึกๆอ่ะกับซ้ายที่มันจะเดินขึ้นไปอ่ะ คือเราไม่เคยมาไง
สาม
เนี่ยดูวิวดูวิว
สอง หนึ่ง เอาโหหลังที่บังอ่ะ
นี่ไอ้แต่มันสวยนะจริง
โดนช็อตโดนช็อต
เรียกได้ว่า feel ดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำสีเพิ่มให้แล้วกัน
ถ้าขยัน
ใช่ถ้าเกิดขยัน
โดนช็อตที่เอียง
เฮ้ยโดรนก็ต้องเอียงไงเอียงไปเอียงมา
ยังไงเขาเรียกว่าดัชมุมกล้องไง
ต้องบินซ้ายบินขวาหน่อย
เออ พูดมากนะ
เขาเรียกว่ามุมกล้องแบบเอียงทำให้ภาพดูตื่นเต้นขึ้นอันนี้ความรู้นะครับ
ใช่ใช่
Fact by ภูทะเนศคลิปยาว fact จากรามบีม เหี้ยอะไรวะ
แล้วก็เอียงมันจะเหมือนมีความน่าสนใจ
มันจะฮามากกว่าให้ด่วนฟิว
<laughs> เป็นไงครับภาพ
ลงทุนจัดจัด
เออ
เอากลับมายังไง
ไฟล์นั้นจะหายไปเลยอะ
เออ
เหมือนกล้องเลยนะ
หายลงจนกล้อง
<laughs> เหมือนอาร์สิบใช่ไหม
อาสิบลงทุนจัดโดดลงน้ำไปแล้ว
หายไปเลยเฮ้ยกล้องอยู่ เมมกู้ได้ปะ
ไม่ได้
เออ
เอ้ยมันโดนน้ำมันเป็นไรปะเมม
เสียดาย
พี่ครับพี่ครับแถวนี้มีงูด้วยเหรอพี่
อืม
ผมได้ยินเสียงงูครับพี่ แถวนี้มีงูด้วยเหรอ
สองคนนี้นั่งป่วยงงเลยเฮียเลยนะ
แถวเนี้ยไม่มีงูมีแต่กูเนี่ยที่ส่งเสียง
เดี๋ยว
พี่ครับแถวนี้มีงูด้วยเหรอเนี่ย
แปลกนะขึ้นไปแม่งมีอะไรแบบฟอฟอฟอ งานง่ายๆไง
งาน
<laughs> ย้ำจังย้ำเกิน
งานง่ายๆช่วงนั้นกำลังเคืองๆอยู่ช่วงนี้ก็เคืองเหมือนกันนะ
เครื่องตลอดเวลา
เออ เราจะไม่ลง detail นะอยากรู้ detail ก็ ทักมา
ไอ้นี่ไอกูทอมซิน ตอนแรกเราที่ไปเจอแบบหลักๆเลยคือหมีดำ หมีดำเนี่ยตอนนั้นกินข้าวอยู่เขาบอกหมีหมีหมีมาดูหมีไหมมาดูหมีไหม
ผมก็ไปเลยทางไหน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 
โอ้ ไปเลยหมีเห็นหมีหมีสองตัว แต่หมีดำไปไหนอ๋อมันคือหมีดำ เหี้ยอะไร
กูไม่รู้
เออ
อันนี้มาถึงตอนที่นี่แหละ
เราพักผ่อน
เราเออ ที่เป็นที่พูดแบ่งสองสองก็คือเรามีเต็นท์สองอัน
เราไปเต็นท์สองเต็นท์
เรามีเต็นท์สองเต็นท์แต่แม่งมานอนกระจุกอยู่กันที่เต็นท์เดียว
ใช่
รวมกันหนึ่งรวมกันมาเต็นท์เดียวแล้วเอาของไปอยู่อีก
เพราะ
คือตอนคืนกลัวมันหนาวไง
เต็นท์หนึ่ง เออ
กลัวมันหนาว
เลยนอนอัดกันสุดท้ายนอนไม่ได้เพราะแม่งกลนกันดัง
และนั่นแหละคือสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดของทีมนี้เพราะไอ้สองคนป่วยแม่งแข่งกันกล
ใช่
ไม่เขาเรียกว่าแข่งสตาร์ทเครื่อง
แข่งกันแข่งกันเล่นเรืองั้นไหน
คันหนึ่งเครื่อง วี หก เครื่อง วี แปด
แล้วผมก็เลยทำการแยกเตียงแล้วก็ลากไอ้พลมาด้วย
ใช่เขากูล่างไปดีกว่า
เออแต่ตอนแรกเราจะออกมาก่อน
ไม่แต่กูตื่นก่อนนี่ใช่ไหม
ไม่กูตื่นก่อนเพราะกูไม่ได้นอนเพราะกูรู้สึกว่ากูนอนไม่ได้แล้วกูจะลุกตั้งแต่แรกแล้วพอกู
อ๋อเออ อ๋อ ไม่ตอนนั้นเราตื่นประมาณตีหนึ่งเอ้ยเราเราเข้านอนกันติกี่โมงวะ
เราเข้าประมาณสองสามทุ่มมั้ง
สาม
เพราะว่า
สามทุ่มเราถ่ายสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
เออเออใช่สี่ทุ่มหลังจากนั้น
สี่ทุ่ม
แล้วแล้วตอนแรกอ่ะกูแบบนอนไม่หลับเพราะว่าเสียงแม่งดังเกินก็เลยทำให้กูจะย้ายเตียงแล้วกูก็สะกิดมึงบอกว่าไปย้ายเตียงกันไหมแล้วมึงก็บอกว่าโอเคงั้นก็เลยย้ายเตียงกันสองคน
ไป
คือ feel กูกูบอกมันตั้งแต่แรกแล้วว่ามึงจะนอนจริงดิจริงดิจริงดิ
เอาคอนเทนต์ไง
คอนเทนต์ไอ้เหี้ยแต่พอกูตื่นมาแม่งหายไปทั้งสองคนเลย
ไปถ่ายดาวหรือเปล่า
เออคงนอนได้หรอกไอ้เหี้ย
เออ ตอนนั้นตอนนี้ประมาณสี่โมง
เออแต่ว่าตอนที่มันอยู่ตอนที่มันอยู่ในเต็นท์ตอนนั้นอะร้อนมากเลยนะต้องเปิด
เออต้องเปิดเนี่ยต้องเปิดเนี่ย
กระให้มันเออระบายอากาศมันร้อนที่สุดแต่พอตอนกลางคืนเท่านั้นแหละ
หนาวชิบหายเฮีย
หนาวหนาวมาก
ดีนะกูเอาหมอนผ้าห่มไปด้วยอ่ะไอ้เฮีย แม่งคือการไปเที่ยวเขาครั้งนี้แบบคนอื่นเขาเตรียมที่ที่นงที่นอนอะไรรู้ว่าแม่งหนาวเราไม่รู้เหี้ยเลยเอาไปแต่ตัวกับเสื้อผ้า
เราไม่รู้เลย
สุดท้ายนอนหนาว
เราไปแต่กล้องเสื้อผ้า
เออ
ไม่แล้วที่สำคัญวันนั้นเราไม่ได้อาบน้ำกลับบ้าน
อย่าไปพูดดิอย่าอายเขา
แต่ว่า
ตัดออกตัดออกตัดออก
ที่ทำให้เราอยู่รอดได้คือเสื้อกันหนาวแล้วก็กางเกงยีน
ใช่ เอ้ยเพราะไม่เหมือนตอนนั้นรู้ว่าเอ้ยช่วงนั้นหนาวกูว่ามันน่าจะหนาวเว้ยกูเลยว่าเอ้ยเอานี่ไปเผื่อนนะแต่ไม่คิดว่าแม่งจะหนาวถึงขนาดนั้นอะ แม่งหนาวแบบว่ากับ
เออแต่ว่าวันนั้นมึงไม่ได้เอากางเกงขายาวไปไม่ใช่เหรอ
ใช่ใส่แต่ขาสั้นไป <laughs> หนาวไม่ข้างบนอ่ะมีผ้าคลุมด้วยข้างล่างหนาวชิบหายตีห้า
เฮ้ยนี่สภาพก่อนที่ ก่อนที่กล้องจะลงน้ำนี่
อาสิบยังสภาพดีๆอยู่
อาสิบยังแบบยังดูแบบโอ้
ก่อนอาสิบกระโดด
เอ้ยตอนนี้เรา
ย
ลงน้ำไป
ระหว่างรอตอนคืนระหว่างรอทางช้างเผือกนะ
เหมือนว่าวันนั้นที่เราไปมันทางช้างเผือกมันขึ้นชั่วโมงเดียวเองมั้ง
ชั่วโมงเดียวแถมเกือบนะนี่ ทางช้างเผือกรูปเนี้ยอ่าเดี๋ยวขึ้นรูปนี้เออ เกือบนะเกือบไม่ติดนะจริงๆอ่ะดีนะถ่ายหลาย เออถ้าเกิดอยากให้ภาพมันชัดมันต้องถ่าย stack มั้งแล้วก็ไปทำต่อถ้าจะไม่ผิดไม่ไม่มั่นใจนะจำไม่ได้
เออแต่ตอนขึ้นไปเรามีเทคนิคเพิ่มใหม่เทคนิคนึงมันมีทัวร์จีนไหม
ทัวร์จีน
เฮ้ยเดี๋ยวยังไม่ถึงอย่าเพิ่ง spoil อย่าเพิ่ง spoil
ยังไม่ถึงยังไม่ถึงเดี๋ยวเดี๋ยวทัวร์จีน
เดี๋ยวรอคลิปกูใส่ไว้อยู่ แม่ง
เดี๋ยวทัวร์จีนเดี๋ยวเล่าให้ฟังบอกเลยอันเนี้ยเด็ด
มันเลยทำให้เราต้องมีเทคนิคเพิ่มเติมนะครับในการถ่ายทำ
เออ ก็คือเวลาเวลาถ่ายทั้งเผื่อก็คือถ่ายเผื่อไปเยอะ ถ่ายแบบ stack ไปเยอะๆหน่อยเผื่อเป็นรถน้อยอะไรเงี้ยนะครับ แต่อยากให้ภาพชัดก็ถ่ายไฟล์ RAW นะต้องถ่ายไฟล์ RAW ไปขุดเอา แล้วก็ถ่ายหลายๆ ไอ เอส โอ ไว้หน่อยอันนี้ตอนกลางคืนนะตอนกลางคืนเรามีสปอนเซอร์นะ
เฮ้ยตอนคือเรามีสปอนเซอร์อันนึงแต่ไม่รู้เขาอยากเข้าเราหรือเปล่าแต่เราอยากให้เขาเข้าเรามากเลยคือไอซีเนี่ยแม่งจะตายกันแม่งกินมาม่าทีละคน
ไม่ตอนนั้นเรามีตังค์กี่บาทวะประมาณเรามีสองร้อยวะมาม่าถ้วยละสามสิบกว่า นั่งซื้อกันสี่ถ้วย
คือตังในบัญชีอ่ะบอกเลยอ่ะคือ
คือตังค์ในบัญชีแม่งมีเพียบนะเว้ยแต่
คือตัง
มีทุกคน
คือ
เดี๋ยวนะ ตอนนั้นเหรอ เหมือนเราอะ เรากินมาม่ายัง
ใช่เรากินมาม่า
น่าจะกินแล้ว
ถ้ากินไปแล้วอะเราจะมีเงินเหลือไม่ถึงร้อย
เออใช่
เพราะว่าเพราะว่ามันจะเหลือแค่ไม่กี่ร้อยเพราะว่าเรากินมาม่ากันไปแล้วเพราะตอนนั้นเราน่ามีอยู่ประมาณสองร้อยเรากินมาม่าไปมันเลยทำให้เหลือไม่กี่ไม่กี่ร้อย
เช้า
เหลือประมาณหกสิบป่ะข้าวจานหนึ่งอ่ะ
เออเพราะว่าเพราะว่ามันก็เลยมันก็เลยทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการไปขอขอสแกนเข้ามาเพื่อเอาเงินสองร้อยมากินข้าว
กินมาม่าข้าวจานหนึ่งด้วยตอนนั้น พอสแกน
แล้วเดี๋ยวคิงไปเต้นสแกนให้เขาดูเฉยกูงงเลยทำเหี้ยแล้วเนี่ย
แล้วพอดี
ไม่ไม่คือตังเราแบบว่าตังเรามันเริ่มมีกันนะตังแบบว่าทำทีสิทธิ์ตอนนั้นเริ่มมีตังกันแล้วตังอะมี
ตังค์อะมีแต่ว่าประเด็นคือไม่ได้กดมา
ไม่โกรธ
เรากดมา
แต่ เอ้ยกดมาแต่แม่งไม่พอ
ไม่กลัวกดมาแต่มึงก็ไม่กดกันมาเลย
ขอโทษได้ไหมล่ะ กูโทษที่ทำพวกพาพวกมึงไปลำบากอ่ะเออแต่ว่าทีแต่ว่าทีแต่ว่าทีสิบเราก็บนกันช่วยไงเออ
เห็นแล้ว
เออ
เขาเลยบอกไงว่างานเนี้ยเป็นงานง่าย
อันนี้เกมครับฮีโร่
เกมกันตายเรียกชื่อว่าเกมกันตาย
เฮ้ยไปเข่าต้องโหลดนะเกมนะ
ตอนนี้เล่นกันอยู่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เล่นเหมือนกัน
ไม่ได้สปอนเซอร์เขาเขาไม่จ้างไงสปอนเซอร์ไม่จ้าง
เขาถอดสปอนเซอร์ออกเลย
เออเขาถอดแล้ว
เขาถอดสปอนเซอร์
ไม่เราถอดเขาออกไปแล้ว
ใช่แต่ยังไม่ถอนการติดตั้งออกนะ ถึงเวลาประมาณ นี่นะประมาณประมาณนี้หนึ่งทุ่มสิบเอ็ด ซึ่งเราได้เอ่อ เราได้ไปทำกิจกรรมอะไรกันมากมายเช่นนอนนอนแล้วก็นอนนะครับผม แล้วก็ตื่นมาอีกทีตอนหกโมงแล้วก็ไปถ่ายรูปแล้วก็กลับไปนอนต่อ ตอนนี้เราก็ถึงประมาณหนึ่งทุ่มนะครับแล้วเรา เรา เรารอเอ่อ เท่าไหร่นะตีสี่นะเอ้ยเดี๋ยวรอรอรอรักสามทุ่มเดี๋ยวผมจะพาไปตาเอ้ย ผม
พาไปตลาด
<laughs> ผมจะไปถ่าย Star Trail เป็นเป็นดาวนะเป็นถ่ายดาว Star Trail นะครับผม แล้วก็เพื่อฆ่าเวลารอถึงตีสี่นะครับเพื่อไปถ่ายทางช้างเผือกกัน
นี่ขนาดหนึ่งกูยังรู้สึก เออ ใช่เราจะไปถ่าย Star Trail กันตอนสามทุ่มกว่าๆนะครับแล้วก็
เฮ้ย อ๋อถูกแล้ว
แล้วก็ไปถ่าย Star เอ้ยแล้วก็ไปถ่ายทางช้างเผือกอีกทีตอนประมาณสี่ทุ่มเออตีสี่ดิ
ทางช้างเผือก
แล้วหลังจากนั้นเก้าโมงก็จะ
คนเจ็บ
ลงข้างล่างเพื่อกลับบ้านกันนะครับผม
ถ้าเกิดถามว่าทำไมต้องถึงต้องเป็นทางช้างเผือกนะครับเพราะว่าผมเสนอหัวข้อไปเป็นอย่างนั้นครับ
เห็นมีคนบอกว่าง่าย
มีคนบอกว่าง่ายนะอย่างนี้ก็ไม่ค่อยง่ายนะดูจากทางที่เรามาตอนเช้าอ่ะ ไม่ง่ายเลย
ง่ายนะ
เออ
เก็ตแอทอาร์เมอร์ อ๋อ อาร์เมอร์ดีกว่า
อุ้ย อันนี้ตอน อ๋อตอนที่ตื่นมากำลังจะไปนี่แล้ว
ไป Star Trail หรือว่าไป
ถ่ายทางช้างเผือกเลยขึ้นแล้วใกล้ถึงใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
กระโดด
ใกล้ถึงแล้ว
ว่าตอน Star Trail เราไม่ได้เก็บ footage มันนี่เพราะกูหาไม่เจอ
ไม่แต่ถ้า ไม่น่าเก็บนะเราน่าจะถ่ายเดียว
อืม ดูทางมันมืดมากเลยเราขึ้นไปถ้าเกิดจะขึ้นไปถ่ายเราแนะนำให้ขึ้นไอ้นี่นะไอ้ตรงจุดชมวิวนะที่มันเป็นบันไดขึ้นไป
ไม่ เออใช่เราอ่ะไปก่อนเอ้ย ตอนนั้นมีคนมีคนอยู่
เราไปก่อน มีมีอยู่แล้วหนึ่งคน
เออมีอยู่หนึ่งคน
มีอยู่แล้วหนึ่งคน
เขายืนคนเดียวนะ
เราคิดว่าเราไปก่อนแล้วนะแต่ว่าเขาเอาไปก่อนเราอีก
เขาอยู่คนเดียว
อืม
เขาสุดกว่า
คือ
แล้วเขาก็ไปถ่าย เหมือนเขาไปรอ
แล้ว ใช่เขาไปรอคือเหมือน อืมเขาไปรอ
เหมือนเขาแบบว่าเขา mark จุดอะไรเงี้ย
ใช่เราเราคือเราไปก่อนเราได้ที่ก่อนไง แต่แม่งอืม
นี่สัตว์
ปิดไม่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้จำไม่ได้ว่าจะถ่ายติดหรือเปล่า เน่เน่แน่ไหม เย็ดแม่
มันเป็นเหตุการณ์ที่ว่าทัวร์จีนท่านหนึ่ง
ใช้คำว่าท่านไม่ได้ใช้คำว่ากลุ่มดีกว่า
แก๊งหนึ่ง ทัวร์จีนกรุ๊ปหนึ่งเขาเขาขึ้นมาถ่ายกัน
ขึ้นมาถ่ายกัน
มันไม่ใช่จีนหรอกแม่งไทยแท้นั่นแหละ
อืมมันก็ถ่ายเนี่ยแต่แบบขอโทษครับที่เป็นดาวจีน
เอ้ยแต่จริงๆอ่ะเออแต่จริงๆอ่ะแม่งคือในในความรู้สึกของของกูนะเว้ยคือแบบว่ามันไม่ควรจะมาแบบ
แต่คือคือ
แม่งเปิดไฟปั๊บ
เขาเปิดไฟเหมือนเหมือนสปอต
เขาเขาเปิดไฟเหมือนอารมณ์แบบ
เหมือนไฟสปอตไลท์เออ
ไฟเหมือนในไฟแล้วไฟสตูเนี่ยเออไม่น่าเห็นเดี๋ยวขึ้นรูปให้แล้วกัน
เหมือนเขาไล่คนอื่นที่ถ่ายอ่ะ
เลยเลยทำให้ทุกคนอ่ะต้องกด
เออต้องมันต้องหาจังหวะอะ
ต้องกดถ่าย ต้องกดถ่ายตอนที่มันดับไฟพอดีแล้ว
เออ
อันนี้อันนี้คือถ่ายปกติอะยากแล้วแต่ถ่ายหลบไปเนี่ยยากกว่า
แล้ว เราคือผม
เป็นคืออะไรไหมมันมาหลังมันไม่ได้มาก่อนเลยนะประเด็น
คือผมมาไปดูไว้ตอนเขาอะใช้ประมาณกี่วิวะสามสิบ
สามสิบสามสิบเออสามสิบมึงแซวอยู่กูจำได้
เออสามสิบวิ กูก็เลยกูเลยพูดกูก็เลยพูดสวนว่ามึงกดมึงกดต่ำกว่าสามสิบนะยังไงมึงก็ถ่ายได้เพราะว่าเฮียเนี่ยกดสามสิบแต่กูไม่ได้พูดอย่างนี้หรอกกูอารมณ์ประมาณว่า
ไม่ไม่ไม่ พูดแบบว่าเอ้ยจำได้มึงเล่าให้ผมว่า
สามสิบนะสามสิบนะสามสิบนะ
มึงพูดว่าเอ้ยเบสมึงไอ้เบสใช้ชัตเตอร์อะไรวะ
เอาเอาเอาง่ายเดี๋ยว feel ตอนนั้นคือนี่ feel ตอนนั้นคือผมตั้งกล้องอยู่ตรงนี้อะตั้งกล้องอยู่ตรงนี้ปุ๊บแม่งเดินมาแม่งเดินมาแบบ
มันเดินมาเป็นแก๊งอะเป็นสิบคนอะ
เดินมาดึงบ้อง เดินมาบังกล้องกูแล้วแบบมาถ่ายรูปแอคเอ๊ะแล้วคือแบบกูถ่ายรูปแล้วกูได้กลุ่มนักท่องเที่ยวมายืนแบบเนี้ยทั้งที่แบบ
กูไม่ต้องการ
กูไม่ต้องการกูแบบกูต้องการแค่วิวปุ๊บแล้วพอเขาเริ่มถ่ายกันคิงเดินมาคิงเดินมาเข้าข้างหลังผมเลยแล้วพูดว่าเบสเบส อ่าอะไรวะสามสิบวีนะสามสิบวีนะ
ไม่ไม่เหมือนเหมือนมึงเหมือนมึงไม่ได้กระซิบเหมือนมึงพูดไปเลยว่า
ไม่ต้อง พูดเลย
แบบว่าเอ้ยเบสใช้ชัตเตอร์ต่ำกว่าสามสิบนะเว้ย
อ๋อ ต่ำกว่าสามสิบนะต่ำกว่าสามสิบนะ
เอ้ยเหมือนเขาก็เหมือนหันมามองเลยว่าถ้าจะไม่ผิด
อ๋อ
ไม่ประเด็นคือคือถ้าเกิดเขาไป
มันน่าเกลียดอ่ะ
มันน่าเกลียดก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเขาไปก่อนมันก็อีกเรื่องหนึ่งแหละแต่แบบ คือถ่ายทางช้างเผือกคือเขาไม่ได้ถ่ายคนเดียวเนาะ <laughs> คิดว่า
คือที่ใครมาก่อนก็ได้
ก็
แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่มีใครกล้าไปพูดกับเขาเหมือนกันนะ
ก่อนนะ
เหมือนเขาเป็นเจ้าที่
เหมือนเขาเออเขาเป็น
เขาเป็นเจ้าที่
เจ้าหน้าที่อุทยานแต่แต่
ไม่เหมือนเขาเป็นเจ้าถิ่นอ่ะเออเจ้าถิ่น
เออไม่รู้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าแต่แต่ดูดูว่ารู้ว่าเป็นแบบว่าเหมือน พากลุ่มนักท่องเที่ยว
ไม่ถ้าเกิดคุณเป็นสายถ่ายทางช้างเผือกน่าจะคุณในเมื่อคุณรู้ว่าแม่งห้ามมีแสงรบกวนอ่ะมึงจะเปิดทำเหี้ยอะไรวะ
มา
<laughs> คือแล้วคนอื่นคนอื่นคนอื่นที่ไม่ใช่กลุ่มเนี้ยมีประมาณเกือบยี่สิบคนได้ปะคือเป็นสิบแค่พวกเราก็สี่คนละ
อืม
สามคนอ่ะแต่คนอื่นอีกเพียบเลยนะจริงๆต้องมานั่งหนีแม่งเนี่ย
คือมาหัวเสียพี่แต่
ประเด็นคืออะไรไหมแม่งยืนแถวหน้าหน้าเลยนะ
คือประเด็นคือไอ้ไอ้จุดนั้นอ่ะมันชัดด้วย
ไม่แล้วแล้วคือถ้าเขา เออ
มันชัดแบบชัดสุดแล้วอะแล้วผมแบบไปจองผมเลยแบบเฮียจุดนี้มันชัดขอเถอะ
นี่ขนาดเรามาก่อนแม่งโดนอ่ะเฮีย
แล้วแบบว่าถ้าเขาถ่ายแค่รูปเดียวรูปเดียวแล้วแบบเอ้ยบอกเอ้ยขอขอถ้าเขาพูดว่าเอ้ยขอหน่อยถ่ายหน่อยอะไรเงี้ยเออก็ก็จะไม่มีปัญหาเลยแต่เขาไม่ได้พูดอะไรแล้วเขามาถ่ายเลย
แม่งทำเลย
เออ
เออ
แล้วแต่ละคนอ่ะคือแม่งถ่ายหนึ่งเดียวบ้างเดี๋ยวถ่ายเป็นกลุ่มบ้างเดี๋ยวถ่ายเป็นคู่บ้างเออถ่าย
เดี๋ยวถ่ายซ้ำบ้างอะไรเงี้ยเออ
ขอใหม่บ้าง
ซ้ำบ้างขอใหม่บ้าง อะไรก็ไม่รู้
บอกว่ารูปนี้ตารูปนี้ฉันหลับตาบ้าง
เออไม่แหกตาไปวะ
เหี้ย
ก็เนี่ยนะสถานที่ท่องเที่ยวนะมันก็ต้องมีหลายกลุ่มหลายหลายกลุ่มหลายแก๊งที่มันเออ
เออ แล้วมันมันมีที่เดียว
อ๋อมันมีนี่ด้วยไฟเต้าหู้ที่เอาไปอ่ะ
เออคือแอบเปิดใส่แม่งอะ
กูเปิดไซเรนใส่แม่งเลย
<laughs> โคตรหายอะ
ไม่รู้ว่าแก๊งนั้นได้ได้รูปไปด้วยหรือเปล่าแบบว่าที่ไปติดไฟไซเรนอะ
รูปติดไซเลน
เออ
ก็เป็นช่วงเวลาที่บอกเลยว่าฮาแต่หาไม่ออกณเวลานั้นหาไม่ออก
มันก็หาไม่ออก
มันจริงคิดสภาพถ้าเกิดคนไปที่แบบว่าไม่ได้รู้เรื่องอะแล้วว่าไปเจออย่างเงี้ยแล้วแม่งรูปแม่งเสียแบบกำลังเป็นมือใหม่แล้วแบบไม่รู้ต้องทำไงอะคือแบบแม่งเสียโอกาสเลยนะจริงๆอะ
แตกเลยอะ
ถามว่ามันถ่ายได้ไหมมันก็ถ่ายได้แหละแต่มันต้องแก้ไขรูปมันเยอะอยู่นะ
เออ มันถ่ายได้นะจริงๆแต่ว่ามัน เออ edit
ต้อง
ตอนนั้นไปตอนที่กูโดนก็เยอะอยู่ก็คือต้องเอารูปออกอะ
อืม แล้ว
ขึ้นได้ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาขึ้นแม่งเลยยังไงมันก็ไม่เห็นหน้าอยู่แล้วนี่
เออเห็น
ไม่ไม่ไม่เราไปขึ้นเราขึ้นใหม่
เออเดี๋ยวส่งเป็น insert ให้
เออขึ้นใหม่
เออ
ขึ้นใหม่
ขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้
ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
เหี้ยเฮ้ย ดีนะที่ว่าแบบ
ถ้าแซวว่าคนดูดเนื้อตัวเหลืองอะไอ้เหี้ยเนี่ย
ที่เหลือ
แม่งมนุษย์ต่างดาว
ก็วันหลังพกสปอตไลท์ไปไหม เอาให้แม่งอ๋อสว่างไม่สว่างพี่สว่างเพราะว่าพี่ตั้งสปอตไลท์แม่งเลย
สว่างพอไหมพี่
ระหว่างพอเปล่าเย็ดแม่ง
อืมกูเอาแม่งขาวจั๊วเลยอ่ะ
เออ
ไม่เป็นไรเราไปเริ่มใหม่คลิปหน้าคลิป
น่าเกิดกำลังดูอยู่
สวนแววลุน
ไม่ขึ้นเลยดิทางช้างเผือก
ก็เดี๋ยวหมายถึงว่าเราคลิปเที่ยวไปก่อนแล้วกันนะ
มันเนี่ยเออมันจริงๆมันจะมีแกลบช่วงที่มันถ่ายได้อยู่ก็เดี๋ยวรอดูกันนะทริปหน้าเป็น vlog ไปเที่ยวสวนแมวอรุณ
เออ เที่ยวใหม่
ที่เรารู้เพราะว่าเรานัดกันแล้ว <laughs> พอจบแซวรุ่นแซวสวนแมวอรุณปุ๊บไม่รู้จะมีหรือเปล่า
เออหรืออยากดูคลิปนั่งนินทา
อันนี้คือแน่ๆเราไป
คลิป
นั่งเมาเพื่อนปะล่ะเอาเปล่า <laughs> Singmo Singmo พอดแคสต์
ถึงโมโมไปเรื่อย เรื่องเล่าจากปากเพื่อน
เรื่องจริง
เรื่องจริง
ผ่านปากเพื่อน
ก็คือหลังก็คือหลังจากนี้มันก็ไม่มีแล้วแหละก็คือผมก็เอ้ยจริงไอ้นี่ทะเลหมอกตอนเช้า จำได้ปะ
เออแต่พอดีเราไม่ได้ถ่ายมา
คือ
จำได้แต่หมอกมัน
แต่ว่าหมอกมันก็ไม่ได้
มันไม่ได้ชัดมาก
ไม่ได้เยอะขนาด
มันไม่ชัดอะไร
เออ
นั้นแต่แต่มันก็ถือว่าเห็นอยู่นะ
ขนาดนั้น
ก็คือว่าเห็นแต่มันไกลนิดนึงเราก็อยู่ถึงตั้งแต่ตีสี่ยัน
หกโมง
กลับเลย
เออเราไม่ได้นอนต่อเลยนี่
ไม่ได้นอนต่อตื่นปุ๊บเราไปต่อเลย
ตื่นปุ๊บเราไปเลยไปไปแบบไป
เออ
ก็มานั่งกินข้าวนั่งนั่งหิวก่อน
ยับเลย
นั่งหิวนั่งทนหิวก่อนเพราะแบบ
เพราะไม่มีเงิน
อย่ากำลังตอนนั้นคิดว่าแบบซื้อข้าวหนึ่งจานแล้วแบ่งกันกินดีป่าวะ
แต่เอออีกหนึ่งอย่างอ่ะคือข้าวมันเท่าไหร่อ่ะ
หก
สามสิบหก
สิบ
หกสิบหกสิบ
แต่แบบมันก็ไม่ได้เยอะนะก็คือก็คือเข้าใจแหละค่าแบกอ่ะแต่ก็แต่ก็นะ <laughs> มันผิดที่เราเองแหละเราไม่มีตังค์
เออมันผิดที่เราเองเรา
เออ
พูดเหมือนเราอ่ะไม่มีตังค์ในการขึ้นไปนะแต่ว่า
เรา เราไม่เตรียมเลย
นี่เรามีนะเว้ย
เราไม่มีตังค์สด
เออตังค์มีแต่ไม่มีเงินสด ก็ คลิปนี้ก็หมดแล้วแหละก็เดี๋ยวรอไปสวนแมวรุ่น
เออเราเจอกันคลิปหน้า
เออคลิปนี้
สวนแมวรุ่นนี่น่าจะ
คลิปหน้าคืออะไรวะคลิปหน้า
สวนแมวรุ่นนี่น่าจะแบบว่าไม่เม็ดไม่เป็นอย่างนี้แน่นอน
เออเราจะพยายามถ่ายให้มันดีกว่านี้
เราจะพยายามขยันถ่ายนะครับ
เออ
ใช่
วงเล็บถ้าไม่เมาซะก่อน
ไอเรื่องมามันก็ไม่เท่าไหร่หรอกเออแต่หมายถึงว่าช่วงเช้าอ่ะ
เฮ้ยเมาตอนกลางคืนเออเมาตอนกลางคืน
ช่วง
ช่วงถือ
ช่วงเช้า
เช้า
กล้องขึ้นมาถ่ายอะไรเงี้ย
เออช่วงเช้าแบบว่าต่างคนต่างแวะเที่ยวนะ
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
ใช่ป่ะพันต่างคนต่างแวะเที่ยวใช่ไหม
อ่ะอ่ะอาจจะมีคอนเทนต์อารมณ์แบบว่านัดหกโมงแต่ตื่นสิบโมง
อันนั้นน่าไม่น่าใช่ละ
อันนั้นอันนั้นไม่รู้
อันนั้นไม่ใช่คอนเทนต์แล้ว
อันนั้นอาจจะมีคอนเทนต์ว่าซื้ออาหารเช้าแต่ไม่ได้กินเลยนะ
คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร
ก็เดี๋ยวระหว่างมันอีกประมาณเดือนนึงซึ่งกว่าจะลงก็ได้ประมาณสิ้นเดือนหน้าก็ เดี๋ยวระหว่างนี้ก็เราก็จะพยายามทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆก็อาจจะมีหามาไล่ด่าคนเล่นนะ
สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมว่าอยากได้คอนเทนต์อะไรนะฮะ
ใช่
หรืออยากจะฟังคอนเทนต์นินทาเพื่อนก็ เมนต์ได้นะครับผม
เรามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่แบบว่า
ไม่เดี๋ยวอันนั้นอ่ะไว้ในคลิปแมวอรุณไง
อุ้ยมันพูดไม่ได้ดิวันนี้เนี่ย
เขาเรียกว่า deep talk
อ๋อ อ๋อ
Deep Talk
เว้ยมันมันจะพูดไม่ได้นะกูว่า
ก็เซนเซอร์ดิจะไปยากอะไรหรอ
อ๋อโอเค แบบว่าคนเนี้ยมันแบบว่า
ผมเรียกเขาว่าไอ้จอนแล้ว ไม่เหมือนไอ้พอร์ต portfolio กูอะตอนแรกแม่ง reaction พอร์ตไปมาๆนั่งนินทารามดีมาแม่งฮาเหี้ย
เออหรือว่าลองหรือว่าเราพูดนินทาดีบ้างไหม
เออ
เอาอัดต่อเลยไหม
พอพอไว้ไว้ครั้งหน้าไว้ครั้งหน้าอยากดูว่าเออว่ากัน
พอเดี๋ยว เออเดี๋ยวหาสคริปต์เดี๋ยวหาเรื่องอะไร หา topic เดี๋ยว
เดี๋ยวหา topic มาพูดก่อนนะ
อืมหา topic เดี๋ยว
ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ได้ <laughs> ก็สอบก็คงต้องลาไปก่อน
คนตัดต่อสู้ๆเว้ย
คอมแม่งยิ่งไม่ดีได้ไงเนี่ย มันไม่ได้เปลี่ยนได้ดีไง
เออลาก่อนนะครับสาธ
ก็
สวัสดีครุั
<laughs> สวัสดีครับ
บ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็
ครับ รอติดตาม
ยังไม่จบอีกเหรอ
ก็ก็รอติดตาม
อ้าว
สวัสดีคร
กันไว้
ก็ก็รอ
ับขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ